ความหมายของเลข สามสิบเก้าทับเก้าสิบสาม พลังแห่งความกล้าคิด กล้าทำ และแรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด ในศาสตร์แห่งตัวเลข เลข สามสิบเก้า และ เก้าสิบสาม เป็นคู่ตัวเลขที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยพลังขับเคลื่อนภายใน มันคือเลขของนักคิด นักสร้าง และนักเปลี่ยนแปลง ที่ไม่ยอมเดินตามรอยใคร แต่พร้อมจะสร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมาใหม่เสมอ พลังของความคิดสร้างสรรค์ ผู้ที่มีเลข สามสิบเก้า หรือ เก้าสิบสาม ในชีวิต ไม่ว่าจะในเบอร์โทร วันเกิด หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว มักจะเป็นคนที่คิดอะไรนอกกรอบ มีจินตนาการกว้างไกล และมีไอเดียใหม่ๆ ผุดขึ้นไม่ขาดสาย แต่ไม่ใช่แค่คิดเท่านั้น พวกเขากล้าทำ กล้าเริ่มต้น แม้บางครั้งจะยังไม่มีใครเข้าใจ สื่อสารเก่ง มีเสน่ห์ นำเสนอได้โดดเด่น โดยเฉพาะเลข เก้าสิบสาม จะเด่นเรื่องการสื่อสาร พูดเก่ง มีเสน่ห์ในการจูงใจคน มีความสามารถในการถ่ายทอดแรงบันดาลใจให้คนอื่น จึงมักพบคนกลุ่มนี้ในอาชีพ เช่น นักพูด นักการตลาด นักแสดง ผู้นำทางความคิด ความกล้า ทะเยอทะยาน และแรงผลักดัน เลข สามสิบเก้าทับเก้าสิบสาม เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นกล้าลุย มีเป้าหมายชัดเจน และพร้อมจะวิ่งเข้าหามันแบบไม่ลังเล แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ความใจร้อน และความเหนื่อยง่ายถ้าขาดแรงใจ คนกลุ่มนี้ต้องหมั่นเติมไฟให้ตัวเองอยู่เสมอ สรุป สามสิบเก้าทับเก้าสิบสาม คือเลขของแรงบันดาลใจมีชีวิต ถ้าคุณมีเลขนี้อยู่รอบตัว หรือรู้สึกดึงดูดกับมัน อาจเป็นเพราะคุณคือคนที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ตามใคร คุณคือแรงบันดาลใจให้คนอื่น และถ้าคุณยังไม่รู้ตัวเอง จงเริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ นั่นแหละ ที่มันอาจจะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งโลก